สวัสดีครับผมหมออู๊ดนะครับนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศนะครับวันนี้หมอจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะครับที่ช่วยทำให้คู่สมรสเนี่ยมีลูกได้ง่ายขึ้นนะครับที่เราทำบ่อยก็คือ ICSI นะครับผม ICSI คืออะไรนะครับผม ICSI ก็คือย่อมาจาก Intracytoplasmic Sperm Injection นะครับผมเป็นเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ที่เอาตัวสเปิร์มนะครับหนึ่งตัวนะครับผมฉีดเข้าไปในไข่หรือว่าเซลล์สืบพันธุ์ของผู้หญิงนะครับภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผมความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับผมก็คือหนึ่งเราจะใช้กรณีที่ฝ่ายชายนะครับมีปัญหาเรื่องอสุจินะครับผมเช่นมีความผิดปกติค่อนข้างเยอะหรือในบางกลุ่มไม่มีตัวอสุจิเลยจากการที่เขาหลั่งสเปิร์มออกมานะครับผมหรือสองเราต้องทำการวินิจฉัยตัวอ่อนนะครับหรือตรวจโครโมโซมในตัวอ่อนนะครับผมสามกรณีที่ ผู้ชายนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับ เอช ไอ วี นะครับผมแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยปกติดีเราจะเลี่ยงการติดเชื้อในผู้หญิงก็อาจจะต้องมาทำ ICSI นะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยกรณีที่คนไข้ที่เคยทำ IVF มาก่อนแล้วแต่มันมีปัญหาเรื่อง ไม่มีการผสมเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเอาคนไข้มาทำ ICSI ต่อมานะครับผมเพื่อทำให้เกิดการปฏิสนธิที่มากขึ้นได้นะครับผม ขั้นตอนทำยังไงนะครับผมง่ายๆก็คือเราต้องมีความพร้อมทางด้านจิตใจนะครับผมและก็สุขภาพนะครับผมเราอาจจะต้องออกกำลังกายนะครับผมเลี่ยงบุหรี่เลี่ยงการดื่มสุรานะครับผมทานวิตามินนะครับซึ่งเป็น antioxidation นะครับอาจจะช่วยทำให้คุณภาพทั้งไข่และอสุจิดีขึ้นนะครับวันที่มาเริ่มการ รักษาเนี่ยเราจะมีการตรวจนะครับหาโรคทางติดต่อในเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพวกซิฟิลิส เอช ไอ วี ตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี นะครับผมแล้วก็โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเช่นพวกธาลัสซีเมียซึ่งเจอที่บ้านเราบ่อยนะครับผมขั้นตอนนะครับผมง่ายๆก็คือฝ่ายหญิงต้องได้รับการกระตุ้นไข่นะครับเพื่อทำให้ไข่ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ดีที่สุดนะครับผมการกระตุ้นไข่เนี่ยมันมีหลาย วิธีมากนะครับผมอันนี้หมอจะยกตัวอย่างง่ายๆที่เราใช้ก็คือใช้เป็นแบบ antagonist protocol ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับผมเราจะเริ่มการกระตุ้นในวันที่ สองถึงสาม ของรอบเดือนนะครับผม ซึ่งคนไข้ฝ่ายหญิงต้องทำการฉีดยานะครับผมอาจจะเป็นฉีดยาเองซึ่งง่ายๆฉีดตรงที่หน้าท้องนะครับผมฉีดยาประมาณสามวันนะครับแล้วก็ต้องมาเจาะเลือดดูว่าฮอร์โมนขึ้นดีไหมเราต้องมีการปรับยาไหมนะครับผมหลังจากฉีดไปประมาณหกวันก็จะมีการเริ่มฉีดยาอีกตัวหนึ่งซึ่งป้องกันไข่ตกนะครับจากการที่เรากระตุ้นมาหลายๆใบนะครับเพื่อไม่ไม่ให้มันตกก่อนนะครับผม หลังจากฉีดไปแล้วนะครับก็จะมีการอัลตราซาวด์เกิดขึ้นว่าไข่เนี่ยขนาดได้ไหมพอขนาดได้เนี่ยเราก็จะทำการฉีดยาให้ไข่ตกนะครับผมหลังจากฉีดยาไข่ตกประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด ชั่วโมงก็จะมาทำการเก็บไข่ซึ่งฝ่ายหญิงต้องมาทำเก็บไข่ใน ห้องผ่าตัดนะครับผมไม่มีไม่เจ็บนะครับผมดมยาสลบนะครับผมการเก็บไข่เนี่ยก็จะทำภายใต้การใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับผม ดูว่าไข่อยู่ตรงไหนแล้วก็ดูดออกมานะครับผมไข่ที่ได้เนี่ยเราก็จะมาทำการตรวจเช็คละในห้องแลบว่า มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะเลือกไข่ที่สมบูรณ์นะครับแล้วจะนำตัวตัวอสุจินะครับผมหนึ่งตัวจากฝ่ายชายนะครับผมมาฉีดเข้าไปในไข่นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเลี้ยงในห้องปฏิบัติการโดยทั่วไปถ้าในส่วนของเราจะเลี้ยงประมาณ day ห้าถึง day หก เรียกว่าเรียกว่าระยะ blastocyst นะครับผมครับซึ่งขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยถ้าคนไข้ เกิดต้องการที่จะมาย้ายตัวอ่อนเราก็จะมีแนะนำคนไข้อีกทีหนึ่งว่าคนไข้เนี่ยสะดวกเมื่อไหร่ที่จะมาย้ายตัวอ่อนนะครับเพราะตัวอ่อนที่เราได้เนี่ยเราจะแช่แข็งไว้ให้นะครับผม